สวัสดีครับ แจ้งข่าวเช้าวันศุกร์ที่ 27 กันยายน 67 ครับ วันนี้เงิน 10,000 บาทเข้าอีกแล้วเป็นวันที่ 3 27 กันยายน 67 สำหรับกลุ่มสวัสดิการแห่งรัฐที่บัตรประชาชนเลข 13 หลักหน้าบัตร ตัวสุดท้ายลงท้ายด้วยเลข 4 5 6 และ 7 นะครับผมวันนี้ 10,000 บาท โดยก็จะโอนเข้าที่บัญชีธนาคารของผู้ได้รับสิทธิ์ที่สมัครพร้อมเพย์เลขประชาชน 13 หลักไว้แล้วเท่านั้นนะครับผม 1 เลขประชาชน 13 หลักสมัครผูกไว้กับบัญชีธนาคารได้เพียง 1 บัญชีธนาคารเท่านั้นนะครับ ท่านใดที่ตรวจเช็คแล้วเงินเข้าหรือไม่อย่างไร ก็แจ้งข่าวกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ช่วงนี้ท่านผู้ชมคนกดเงินหมื่นจะค่อนข้างเยอะกันมาก แต่ละเคาน์เตอร์ธนาคารแต่ละตู้ ATM ซึ่งถ้าการกดเงินนั้นนะครับ เราสามารถกดตู้ ATM ต่างธนาคารได้นะครับ แต่ต้องเป็นจังหวัดเดียวกัน ซึ่งก็จะสามารถกดต่างธนาคารได้ฟรี 4 ครั้งต่อเดือนนะครับผม ทั้งนี้ถ้าเราตรวจเช็คแล้ว ปรากฏว่ามีเงินเข้าบัญชีแล้ว 10,000 บาท เราก็ยังไม่จำเป็นต้องรีบกดออกมานะครับ เพราะว่าเงินเข้าแล้วเข้าเลย ไม่มีการดึงกลับท่านผู้ชมไม่ต้องกังวลนะ ถ้าเราเอาสมุดไปปรับที่ตู้ปรับสมุดแล้วออกเงินเข้าละ 10,000 บาทท่านผู้ชมก็ไม่ต้องกังวล เงินก็จะอยู่ในนั้นอยู่แล้ว 10,000 บาท ไม่มีการดึงกลับนะครับผม ทั้งนี้ถ้าท่านตรวจเช็คแล้วท่านเข้าเงื่อนไขสวัสดิการแห่งรัฐใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนที่ซื้อสินค้า 300 บาททุกเดือน ท่านจะได้รับเงิน 10,000 บาทนี้นะครับผม ทางนี้ถ้าตรวจสอบแล้วเงินไม่เข้าที่บัญชีธนาคาร แนะนำตรวจเช็คอีกทีว่าบัญชีนั้นได้สมัครพร้อมเพย์เลขประชาชน 13 หลักไว้แล้วหรือไม่ด้วยนะครับผม ถ้ามีหลายธนาคารแนะนำว่าให้ตรวจเช็คทุกธนาคารบางทีเราอาจจะลืมไปว่าเราสมัครพร้อมเพย์ 13 หลักไว้กับบัญชีธนาคารใดนะครับ ส่วนวันจันทร์หน้าท่านผู้ชมวันที่ 30 กันยายน 67 ก็จะเป็นคิวของผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่มีเลขบัตรประชาชนหน้าบัตร 13 หลักลงท้ายด้วยเลข 8 กับ 9 30 กันยายนนี้วันจันทร์นี้ก็รับที่ 10,000 บาทนะครับสำหรับกลุ่มคนที่เพิ่งทำพร้อมเพย์มาใหม่ อาจจะทำในช่วงไม่เกิน 3 วันที่ผ่านมานี้ อาจจะยังไม่ได้รับการโอนเงินนะครับ เพราะว่าเพิ่งทำพร้อมเพย์ใหม่ ก็ให้รอการโอนรอบเก็บตก 22 ตุลาคม 67 รวมถึงกลุ่มคนที่เพิ่ง ลงทะเบียนทำบัตรพิการใหม่นะครับมีคนทำบัตรพิการใหม่ บัตรผู้พิการใหม่ ต่ออายุบัตรผู้พิการใหม่ และเพิ่งไปแจ้งกับอบต.เทศบาล ซึ่งถ้าหากแจ้งกับอบต.เทศบาล ภายในวันที่ 10 ตุลาคมนี้สำหรับผู้พิการรายใหม่ ก็จะได้รับเงิน 10,000 บาทในวันที่ 22 ตุลาคม 67 นะครับ รวมถึงคนที่สมัครพร้อมเพย์ใหม่ด้วย ถ้าสมัครถึงวันที่ ตั้งแต่บัดนี้ถึง 18 ตุลาคม ก็จะมีการโอนเงินในวันที่ 22 ตุลาคม รอบเก็บตกเดือนตุลาคมเช่นเดียวกันครับ ทั้งนี้การโอนรอบเก็บตกจะมีการโอน ครั้งต่อไปคือ 22 ตุลาคม ครั้งที่ 2 คือ 22 พฤศจิกายน แล้วก็ครั้งที่ 3 วันที่ 22 ธันวาคม 67 ครับ ซึ่งถ้า 22 ธันวาคม 67 ยังโอนไม่สำเร็จอีก ก็จะถือว่าท่านสละสิทธิ์นะครับ ในส่วนนั้น มีข้อแนะนำเพิ่มเติมท่านผู้ชมครับสำหรับพร้อมเพย์ 13 หลักนั้น สามารถผูกกับบัญชีธนาคารใดก็ได้ ได้เพียง 1 บัญชีเท่านั้น ถ้าธนาคารที่ท่านผูกอยู่ก่อนแล้วมีปัญหาบัญชีถูกปิดหรือไม่อย่างไร ต้องติดต่อ ธนาคารนั้นๆก่อนเพื่อยกเลิกกับพร้อมเพย์บัญชีเก่าก่อนแล้วค่อยไปสมัครกับพร้อมเพย์ผูกกับบัญชีธนาคารตัวใหม่นะครับ ทางนี้สามารถสมัคร13 หลักผ่านแอปธนาคารมือถือของเราก็ได้ที่ตู้ ATM ก็ได้นะครับ แล้วก็เราสามารถเช็ค โดยการโอน ผ่านแอปธนาคารเป็นโอนแบบพร้อมเพย์ 13 หลัก ถ้าโอนพร้อมเพย์ 13 หลักแล้วสัก 1 บาทก็ได้ ถ้าเงินเข้าบัญชีปลายทางก็ถือว่าโอเค แนะนำให้เป็นแอปเป๋าตังโอนมาที่ 13 หลักก็จะโอเคกว่านะครับผม เพราะว่าบางทีบัญชีมันชนกันก็จะโอนไม่ได้นะครับ โอเค ในส่วนนี้ก็เน้นย้ำว่านะครับ เงินไม่ถูกดึงกลับนะ เงินจะอยู่ที่ตู้ ATM อยู่ที่บัญชีเราเหมือนเดิมนะครับ กดเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ต้องแน่ใจว่าเงินเข้าแล้วนะครับ แล้วก็กด ATM ต่างตู้ธนาคารได้ เช่นกรุงไทยไปกดธกส. ธกส.ไปกดกรุงไทยได้ฟรีค่าธรรมเนียม 4 ครั้งต่อเดือน แล้วก็สิทธิ์อื่นๆยังคงเหมือนเดิมนะ ผู้พิการผู้สูงอายุนะครับ ผู้พิการผู้สูงอายุเงินอุดหนุนบุตรนะครับ สวัสดิการแห่งรัฐที่ใช้จ่ายผ่านบัตรประชาชนเดือนละ300 บาทก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมมีเล็กน้อยสำหรับคนที่เพิ่งไปยืนยันตัวตนสวัสดิการแห่งรัฐครั้งแรกนะครับ ใครที่เพิ่งไปครั้งแรกก็ อาจจะไม่ทันแล้ว เพราะว่าเงื่อนไขก็คือต้องยืนยันตัวตนภายใน 31 สิงหาคม 67 แต่ผมว่าในการยืนยันตัวตนครั้งแรกเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์เพราะว่าเราก็จะใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐผ่านบัตรประชาชนในเดือนต่อๆไปได้เดือนละ300 บาท300 บาทผมว่าก็โอเคนะก็โอเคแล้วก็แนะนำผูกพร้อมเพย์13 หลักไว้ด้วยเผื่อว่าเราอาจจะมีโอกาสได้ 10,000 บาทก็ผูกพร้อมเพย์13 หลักไว้เลยคนที่เพิ่งไปยืนยันสวัสดิการแห่งรัฐครั้งแรกที่ธนาคารกรุงไทยก็ผูกพร้อมเพย์13 หลักให้เรียบร้อยเผื่อจะได้รับเงินหมื่นเผื่อไว้ถ้าเขาว่าจะโอนเราก็จะได้รับเลยนะครับไม่ต้องไปผูกไว้อีกทีหนึ่งไม่ต้องไปรีบสมัครตอนนั้นสมัครไว้เลยเพราะว่าสมัครฟรีอยู่แล้วนะครับทุกธนาคารธนาคารใดก็ได้โอเคท่านผู้ชมก็แจ้งข่าวสารกันประมาณนี้กันก่อนนะหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมอย่างไรในข่าวสารก็จะรีบแจ้งให้ทราบ ท่านผู้ชมขออภัยมันมีอีกส่วนหนึ่งก็คือการตรวจเช็คผ่านทางเว็บไซต์นะผมก็ลืมไปการตรวจเช็คผ่านทางเว็บไซต์สามารถตรวจเช็คได้นะครับท่านผู้ชมสามารถดูเข้าที่เว็บไซต์กันได้ในเว็บไซต์ก็จะมีการตรวจเช็คว่าเราได้รับเงินหรือไม่ด้วยแล้วก็ได้รับเงินโอนวันไหนมีข้อผิดพลาดตรงไหนก็จะมีการแจ้งในนั้นด้วยนะครับผมและสุดท้าย ส่วนนี้ตอนนี้ทางเชียงใหม่แล้วก็หลายๆพื้นที่ก็น้ำท่วมกันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเริ่มจะกระจายตัวไปเกือบทุกจังหวัดท่านผู้ชมก็ต้อง ดูแลรักษาสุขภาพดูแลความปลอดภัยซึ่งกันและกันด้วยนะครับผมใช้รถใช้ถนนก็มีน้ำใจซึ่งกันและกันเพราะว่าตอนนี้น้ำค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวพอผมอยู่จังหวัดลำพูนนะครับค่อนข้างอยู่จากห่างไกลจากแม่น้ำหน่อยก็เลยปลอดภัยหน่อยนะครับท่านใดที่ใกล้น้ำน้ำท่วมก็เป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆกันแล้วก็ให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับผมช่วงนี้ก็เข้าพรรษากันอยู่นะครับอย่าลืมรักษาศีลห้ากันด้วยไม่ฆ่าสัตว์นะครับทุกชนิดเลยตั้งแต่มดขึ้นนะไม่ลักทรัพย์ ไม่เอาของคนอื่นมาเป็นของเราไม่ประพฤติผิดในกามนะครับไม่พูดเท็จแม้แต่การหยอกล้อเล่นก็ไม่ได้นะต้องพูดความจริงตลอดนะครับควรพูดความจริงพูดแต่ถ้อยคำที่เป็นประโยชน์แล้วก็สุดท้ายก็คือไม่ดื่มสุรายาเมาก็เป็นศีลข้อที่5ถ้าเราศีล5ครบเราก็จะมีความสุขนะครับผมเบื้องต้นเราตัวเราจะมีความสุขก่อนทรัพย์ของเราก็จะเกิดขึ้นเงินก็จะมีมากขึ้นเงินที่เราหาได้ก็จะอยู่ตัวมากขึ้นไม่ต้องไปใช้จ่ายเกี่ยวกับการซื้อ พวกสินค้าอบายมุขต่างๆนะครับผมถ้าเป็นไปได้ก็ในเรื่องของการลุ้นนะครับลุ้นหวยลุ้นสลากต่างๆถ้าเป็นเรื่องของการจ่ายเงินแบบว่าต้องรอลุ้นสลากแล้วก็ไม่ได้เงินคืนเนี่ยแต่ถ้า ฝากสลากออมทรัพย์สลากธกส.ออมสินเนี่ยผมว่าโอเคอยู่เพราะว่าพอสุดท้ายมา2ปีเราก็ได้เงินคืนอยู่อันนั้นก็พอได้ครับผู้ชมแต่ว่าถ้าเป็นการลุ้นซื้อแล้วก็ทิ้งไปเลยถ้าไม่ได้เนี่ยผมว่าอันนี้น่าเสียดายอยู่ ก็เป็นการพนันประเภทหนึ่งถ้าละได้ก็ละกันนะครับผมจะได้มีทรัพย์มากขึ้นมีความสุขมากขึ้นครับลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้ครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel กันด้วยนะครับสวัสดีครับ